Every day I'm shuffling.
สวัสดีครับพบกับรายการพี่เสือทีวีครับโพลดีของชาวแม่โจ้ที่คำตอบของคุณอาจตอบคำถามของใครอีกหลายคนครับ พบกับผมนะครับเสือเบสครับเสือเบสครับนวพลข้าวชื่นครับ สำหรับ topic ที่สามของเราวันนี้ครับมีอะไรอื่น คุณกำลังเซอร์ไพรส์แฟนคุณในวันวาเลนไทน์ Day เสร็จปุ๊บ มีคนรักเก่าของแฟนคุณมาเซอร์ไพรส์ตัดหน้า สิ่งแรกที่คุณจะพูดกับเหตุการณ์นั้นคืออะไร แล้วคุณจะทำยังไงต่อไป อย่ารอช้าเราไปออกล่ากันเลย ครับ พบกับพี่เสือทีวีครับกับสาวๆข้างๆผมครับสอบถามชื่อครับ
ตุ๊กตาค่ะ การเงินค่ะ
เจนค่ะ การเงินค่ะ
ครับ
ติ๊กค่ะ การเงิน
แป้งการเงินค่ะ น้ำการเงินค่ะ
มีคำถามมาถามครับจะสอบถามว่าหนูนะคะกำลังมาเซอร์ไพรส์แฟนในวันวาเลนไทน์ Day แต่ดันมีคนรักเก่าของแฟนหนูมาเซอร์ไพรส์ตัดหน้า สิ่งแรกที่หนูจะพูดกับเหตุการณ์นั้นคืออะไรคะ
เอามันไปเผาให้หมด
เฮ้ยแรงอ่ะ ก็อยู่ๆก็ตัดหน้าก็หนูเป็นแฟนใหม่อ่ะคุณแฟนเก่าอ่ะมีสิทธิ์อะไรอ่ะ
เอาแล้วไงอ่ะ กลับไปเลยดีกว่า
ทำงี้ได้ไงค่ะเฮ้ยแม่งเอ้ย
ถ้าหนูเนี่ยเจอเหตุการณ์อย่างนั้นเสร็จปุ๊บหนูจะไปแบบไหนระหว่างไปแบบนางฟ้าแบบสวยๆเลยหรือจะไปแบบว่าแบบนางมารร้ายเลือกสองแบบแบบไหนดีคะ
นางมันร้ายกูไม่ได้มึงไม่ได้หรอก
ขอนางฟ้าดีกว่าผู้ชายชอบคนดี
ขอนางฟ้าดีกว่าเดี๋ยวคนอื่นมาหาว่าเราเป็นนางร้าย
ไปแบบว่าหน้านางฟ้าค่ะ แต่แบบว่าแปลงร่างตรงนั้นเป็นนางมารร้ายขอเป็นนางฟ้าดีกว่าค่ะเพราะว่าหน้าก็นางฟ้าอยู่แล้ว
ชื่อเป็นต่อครับศึกษาสหกรณ์ครับมายุ่งกับแฟนผมทำไมอ่ะ
ทีนี้พอเจอเหตุการณ์นั้นจะทำยังไงต่อไปครับระหว่างไปแบบพระเอกเลยหรือไปแบบว่าผู้ร้ายนิดนึง
กึ่งดีกึ่งร้าย
กึ่งดีกึ่งร้ายโอ้โหสองแบบเลย
ตั้งค่ะ เรียนรปสสาขาการปกครองท้องถิ่นค่ะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าแฟนเก่าเอา ดอกกุหลาบมาให้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เป็นเพื่อนกันได้ แต่ว่าอย่ากลับไปคบกัน
ฟิล์มครับ สาขาวิศวกรรมเกษตรครับ โอ้แม่ง sad มากพี่
sad มาก
คือผมกำลังจะไปเซอร์ไพรส์แฟนผม
เออใช่ฮะ
แต่แม่งเจอแฟนเก่า
ใช่ครับ
ทุกคนไม่ต้องแม่งเหมือนผมแน่ ถึงผมหน้าตาดีนะพี่แต่ผมแม่งโคตรร้ายอะผมแม่งไปแบบร้ายแน่ผมแบบเอ้ยเดี๋ยวมึงเจอกูหน่อย คงให้แฟนแฟนเราไปก่อนแล้วเรานัดเขาคุยทีหลังนะครับเอ้ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันที่ร้านส้มตำป้าน้อยแล้วกัน
โจครับสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ
โมครับวิทย์คอมครับผม
ด็อกเตอร์เลยทีเดียว
ยังไงนะครับผม
มันเหนือทุกอย่างมันเหนือมันเหนือกว่าทุกอย่างเลยครับ
What the f ครับผม อะไรวะเนี่ย
เหงื่อแตกไปก่อนครับตอนนั้นก็คงเหงื่อแตกไปก่อน
จะเปลี่ยนแผนเซอร์ไพรส์แฟนเป็นเอาของขวัญที่ไอ้นั่นเอาให้เอาไปเผาต่อหน้าแฟนนะครับ
โอ้โหโหดมากครับผู้ชายคนนี้ล้ำลึกมากครับ
ชื่อไอค่ะอยู่คณะบริหารธุรกิจแล้วสาขาการตลาดไม่เป็นไรค่ะของเก่าแล้วเป็นของใหม่ ก็เดินไปเลยค่ะเดินไปแล้วก็ไป ก็เดินไปกอดแฟน
กอดยังไงครับกอดยังไงกอดยังไง
ชื่อวายุครับเทคโนโลยียางและโพลิเมอร์ครับ มันไม่ใช่อะมันทำแบบนี้มันไม่ใช่อะมันไม่ถูกต้องเลยอะมันก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าเราจะเข้าไปคุยยังไงครับ
ชื่อใหม่ค่ะ
สาขาครับ
ไบโอเทคค่ะ
เบียร์ไบโอเทคคือไอไบโอเทค
เจเจไบโอเทค
ไม่พูดอะไรค่ะเราเอาของปาหน้าเลย
ไม่พูดอะไรเหมือนกันค่ะเพราะว่ายังไงเราก็เป็นปัจจุบันค่ะ
มันต้องมายุ่งกับแฟนของเก่าก็เอาทิ้งไป
ไม่ดีเท่าของเขาแต่ก็ตั้งใจเอามาให้
บอกกับแฟนเก่าว่าไม่ต้องมายุ่งอีกค่ะ
จะเอาของใครอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มอบให้แล้วก็เดินออกมาเลยสำคัญตัวเองนิดนึง
น้องมินนี่ค่ะรัฐศาสตร์ค่ะวิทยาลัยบริหารศาสตร์ค่ะอีมอดไม้ไผ่ ปลวกและสะเอะมาเอาของมาให้แฟนกูไปแบบนางมาร้ายค่ะกระโดดถีบเลยค่ะ
ปอนครับเทคโนโลยีสารสนเทศทางธุรกิจครับ
ครับฮานี่บอกเฮ้ย
ไปแบบพระเอกดีกว่าครับขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอดีกว่า
ค่ะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการอาหารค่ะแม่งมึง เลิกกันไปแล้วแล้วจะกลับมาอีกทำไมโคตร
ผมชื่ออาจารย์อายุธครับชื่อเล่นชื่อต้อมครับภาควิชาการตลาดครับคณะบริหารธุรกิจครับไม่เป็นไรครับ สามัคคีครองโลกครับ เขามีความรักให้เราเราก็ให้แฟนเรามีความรักให้คนอื่นไม่เป็นไรครับสบายมาก
สบายมากใช่ไหมครับ
ครับแบ่งปันกันไปคิดว่าคงจะไปแบบเทพบุตรครับใจเนี่ยทั้งสี่ห้องเนี่ยยังให้เขาเหมือนเดิมแต่ตัวของเขาเนี่ยเป็นของสาธารณชนและของผมก็เป็นสาธารณชนด้วยไม่เป็นไรครับ
ใจมากเลย
ลูกตาลค่ะนิเทศศาสตร์ยังไม่พูดค่ะเดินเข้าไปก่อนเดินเข้าไปถามถามเลยใครเราก็เอาของให้เขาก่อนอย่าให้เขาตัดหน้าเราสิ
สวัสดีครับผมชื่อแชมป์ครับสาขาสัตวศาสตร์ครับมันไม่ถูกต้อง <laughs> ก็มันไม่ใช่ครับเราจะมาเรามาทำก่อนเราไม่ได้ครับเพราะเขาเป็นแฟนเราอยู่ครับทำยังไงดี <laughs> ก็ กลับครับกลับ
กลับเอ้าไม่ถูกต้องแล้วเดินกลับเลยไม่ได้คุยแล้วหรือว่ายังไง
ไม่แล้วครับ
ไม่ครับคือไปทำใจอยู่บ้าน
ครับผมทำใจก่อนครับ
ชื่อเบนครับสาขาฟู้ดเทคครับ
เฮ้ยแฟนกู
แฟนของเราอ่ะเขามาตัดหน้าเราครับเราก็ไม่ยอมไงต้องแสดงว่าคนคนนั้นอ่ะเขาเป็นแฟนเราอย่างเงี้ยครับเข้าไป ลากแขนกลับมาเลยครับ
ชากมาเลย
ค่ะชื่อมิ้นนะคะอยู่ปีสี่แล้วภาษาอังกฤษค่ะไปพูดอะไรเดินไปจิกหัวตบเลยอะ จังหวะนั้นมันทำอะไรไม่ได้ต้องมันต้องตายอย่างเดียว
เอครับผมการตลาดเอ้ยโดนซะขนาดนี้เนาะใครก็ต้องอุทานคำนี้แน่นอนครับว่าเอ้ยเราเราต้องคิดอยู่แล้วครับว่าคือเราหน้าตาดีขนาดนี้เราต้องหาได้ดีกว่านี้แน่นอนครับผม บอกทั้งคู่เลยครับไปเถอะไปเถอะทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ ไปไปนะครับผม
หมูน้อยอยู่ บี ไอ ที ค่ะ
ไปอีกแล้ว ถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์งั้นต้องถามแฟนค่ะมึงจะเลือกใคร เราต้องไปในแบบนางร้ายนะคะ
ใช่ครับแบบเลิศเชิดหญิงใช่ไหมครับ
ใช่
ชื่อหยกเศรษฐศาสตร์กรมึงกลับไปเถอะ ก็ไล่มันกลับไปเราก็เอาของที่เราตั้งใจว่ามาให้แทนตัดหน้ามันเลยเอาของมันทิ้งไป
โอครับสาขาคณิตศาสตร์ครับโอ้
มา
โอ้โอ้ เดี๋ยวนะใจเย็นเดินหนีมา พอละ
พอละอัมค่ะการเงินดีมการเงินค่ะไม่เป็นไรยังไงแล้วก็เป็นตัวจริงค่ะ จี๊ดเลยค่ะไม่เป็นไรทำสิ่งที่ตั้งใจค่ะ
บอลธนันทรครับบริหารธุรกิจ
เด็ดครับบริหารเอกจัดการปีสาม
ชื่ออุ้มครับเหมือนกันครับปีสาม
ไอ้เฮ้ย โมโหโมโหครับ
เอ้ย เจ็บใจครับ
ไอ้เอ้ย ก็คงนิ่งสักพักครับอยู่เฉยๆแล้วก็กลับไปก่อนแล้วค่อยโทรคุยกับแฟนที่หลัง
เบียดแย่งเลยครับ
เบียดแย่ง เลิกเลยครับเพราะเราหล่อเลิกได้
ไอซ์ค่ะเคมีค่ะอ้าว ก็คงอึ้งๆอะค่ะก็คงจิกอะ
จิก
มองจิกเออทำไมอะแฟนเราอะอะไรอย่างเงี้ย
บอมครับเตะซอฟต์แวร์ครับคิงบ้านไหนอะ คุณอยู่บ้านไหนเดี๋ยวผมจะตามไป ต้องผู้ร้ายเนี่ยรักแท้คือการแย่งชิงฮะรักไม่จริงคือการเสียสละ ถึงผมไม่หล่อแต่รักจริงฮะ
ป้ายค่ะสาขาเศรษฐศาสตร์ค่ะตบไปก่อนตายเลยวันนี้ตบหน้าแฟนเราด้วยตบสอง
กิฟค่ะอยู่คณะสถาปัตย์ค่ะ มันสวยกว่าฉันตรงไหนยะ เรื่องของขวัญใส่หน้าแล้วก็ถามว่ามันสวยกว่าฉันตรงไหนฉันไม่สวยเหรอฉันไม่ดีเหรอก็คงจะเดินหนีออกมาค่ะ
ทำอะไรไม่ถูกต้องแล้ว
ไม่ทำแล้วจะไม่ทำแล้วเป็นคนดีเป็นนางเอกไง เป็นนางเอก
ชื่อเฟิร์น
เฟิร์นอะไรครับเนี่ย
เฟิร์นหยันครับ สาขาคณิตศาสตร์แม่นแท้ก็เหมือนพี่มานิดไงครับพี่มานิดโดนเจาะปุ๊บเออแม่นแท้ซื้อลูกดอกไปปักหัวไอ้นั่นนะฮะไอ้คนที่มาตัดหน้าเราแล้วให้มันร้องอีกทีว่าแม่นแท้เหมือนเราเลย
ชื่ออ้อยการจัดการทั่วไป
ชื่อเอ็มค่ะ บี ไอ ที
พูดไม่ออกอะค่ะอึ้ง
ตบค่ะ
ตบ
ไม่พูดค่ะเดินเข้าไปแล้วตบ
ตบเลยใช่ไหม
ทำอะไรไม่ถูกออกมาคิดก่อน
ชื่อบูมค่ะนิเทศศาสตร์จะไปก็ไปเถอะ ก็จึกนิดนึงแล้วก็ไปตัดหน้าคนอื่นบ้างให้เขารู้บ้าง
โอ้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
โจ้ครับพื้นไล่ครับเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมาทำไมวะเฮ้ยนี่แฟนกูนะเว้ยเฮ้ย
เจ้าการบัญชีสี่ปีครับ
ชื่อหนุ่มการบัญชีสี่ปีครับบัดซบไม่เป็นไรของกูดีกว่า เราก็ต้องเอาให้มันดีที่สุดครับถ้ามันซื้อตุ๊กตาตัวเท่านี้นะครับเราก็ต้องซื้อตัวเท่านี้เลยซื้อใหม่เลย
เราไม่กลัวครับเพราะเรามั่นใจว่าแฟนเรารักเราครับ
ผมว่ามันคงไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นหรอกครับแฟนผมก็รักผมนะ
น้ำค่ะอยู่นิเทศศาสตร์บูรณาการนะคะได้ของที่เซอร์ไพรส์แล้วงั้นของชิ้นต่อไปเอาไปบริจาคแล้วกันนะอย่างนี้เลย
ตอนใจพี่เสือมากเลยครับ
เราก็จะหันไปแล้วก็สะบัดน็อกใส่เบาๆ
ชื่อเอ็มครับเศรษฐศาสตร์ซอกกลาวแท้ซอกกลาวแฟนเก่ามึงบ่ ร้องไห้ดิกลับเลยอยู่ทำไมตบมันเอาเลย
ครับชื่อเป้ครับหรือว่าพระเจ้าเป้ครับผมคุยอะครับ มาจากความว่าควายบกครับผมไม่แคร์หาใหม่ได้ผู้หญิงเป็นล้าน
ชื่อเดียค่ะสาขาสื่อสารดิจิตอลค่ะเสียใจค่ะเขาตัดหน้าเราเรายังไม่ให้ให้เขาเลยอะค่ะให้ต่อเลยค่ะ
ให้ต่อ
ไม่อย่าได้แคร์
อย่าได้แคร์คุณได้ไหมฉันก็ให้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
ชื่อน้องบุญค่ะสาขาสถาปัตย์
เฮ้ยเร็ววะ
เฮ้ยทำไมอะไม่ต้องมาตัดหน้า ไม่เป็นไรเราก็หาอย่างอื่นมาทดแทนได้ ว่าเขาเหนือกว่าเราก็ต้องเหนือยิ่งกว่าอย่าให้เขาเหนือยิ่งกว่าเราต้องเหนือยิ่งกว่ายิ่งกว่ายิ่งกว่าอีก
วันนี้ก็เจอกับหนุ่มๆข้างๆนะครับ มาจากเกาหลีนะครับ วันนี้ก็สอบถามนะครับอ่าในคำถามพี่เสือมีว่า ถ้าคุณมีแฟน คุณจะไปเซอร์ไพรส์แฟนในวันวาเลนไทน์ของคุณ แล้วดันมีแฟนเก่าของคุณมาตัดหน้าคำแรกที่คุณจะพูดคืออะไรครับ
오케이. 이봐, 저 여자 내 거야. 빼앗아가지 말라고. 내 여자야.
แล้วถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้ แล้วคุณจะทำยังไงต่อไปครับ
어? 너 다시 한 번만 바람 피면 걸리면 나한테 죽을 줄 알아. 넌 내 거야.
จากผลสำรวจโพลในวันนี้จะเห็นได้ว่าหนุ่มสาวชาวแม่โจ้แม่โจ้ส่วนใหญ่มักจะมีอารมณ์รักที่รุนแรง รักแรงหึงแรง แต่การกระทำที่แสดงออกไป ก็ออกมาจากความรู้สึกจริงๆ ข้างในใจ
ใช่ใช่ใช่
และในวันวาเลนไทน์นี้ ก็อยากให้คนที่มีความรัก แสดงความรู้สึกข้างในใจด้วยอารมณ์รัก และเหตุผลควบคู่กันไป
ใช่ใช่
จะรับรองได้เลยว่า ความรักของคุณ จะอยู่อย่างยืนยาวแน่นอนครับผม
สเลเย
จากที่ชมพี่เสือทีวีเทปสามไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า ความที่เห็นของหนุ่มสาวชาวแม่โจ้ครับ มีทั้งด้านอารมณ์และทั้งด้านเหตุผล แต่อย่างไร ทุกคำตอบก็ออกมาจากความรู้สึกที่มีข้างในจิตใจของคนที่รักคุณนะครับ ยังไงก็วันวาเลนไทน์ Day แล้วพี่เสืออยากจะให้พรครับ คนไหนนะครับที่ยังไม่มีแฟนขอให้มีแฟนครับสำหรับคนไหนที่มีแฟนแล้วก็ขอให้รักกันมากๆครับสำหรับสาวคนไหนที่มีแฟนแล้วแล้วอยากมีกิ๊กครับ ขออย่าให้แฟนจับได้ พบกับพี่เสือทีวีนะครับได้ตามลิงก์ข้างบนนี้เลยนะครับ Facebook slash Tiger Brother ที วี สำหรับวันนี้พี่เสือและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
One two three หนึ่งสองสาม สาวบีข้างๆผมนะครับ ก็ยังยังไม่ได้สัมภาษณ์อยู่ดีครับ รอมารอได้สักพักเลยครับ
เรามาพบกับรายการพี่เสือคังไค
Booty moving weight like she on the floor. Drink, I got to know. Tight jeans tattoo, cause I'm rock raw. Half black, half white diamond now. Gang of money.